<coughs> ขอกราบสวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง Thamarat-2004 ครับวันนี้อยู่ในเกมสุวรรณภูมิมหายุทธ์ หมัด3ก๊ก นี้เราก็มาต่อกัน part ที่2 part นี้ก็จะ ทำการฝึกทหาร ตั้งตนเป็นใหญ่ให้ได้ เฮ้ย โอ้ตามใครไม่ทันเลย ดูน้ำ อ๋อโดนโจรโจมตี อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย เขาอยู่นู่นเลย มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆ มา ใกล้ๆ โอ้ยิงระยะประชิด เข้าคอ โอ้โหโคตรแรง มาจัง โอเคได้มา100ตำลึง นี่ลูกน้องคนสนิทสักมา ดาบโคตรที่ แต่เหมือนดาบจะสนิมขึ้นนิดหน่อย ดาบ ยาวอยู่ นี่พลม้าหรือเปล่าเนี่ย เมอร์ซินารี นี่ใครนักรีบปรีจร อันนี้ลุงขี้เมาหรือเปล่าเนี่ย ใครอ่ะ คนดีอย่างที่เจ้าพูดหรอ ใครไม่รู้ ใส่ต้องไปเผา อุ้ย ดาบอะไรวะเนี่ย นี่ดาบดีๆ อ๋อ ให้เขาตีกันนะปิ้วเป้าปูเป้า ตายซะ ฆ่ามัน ฆ่ามันไปเลย เหมือนหมาผมจะฆ่าหักอ่ะมันเดินแปลกๆนี่ทหารมาโจโฉไหนวะเอาตัวนู้นตัวนู้น ทหารเสือทหารเสือ ล้ม เฮ้ยไม่โดนเลยวะ เฮ้ยมันฆ่าทหารเสือผม เฮ้ยผมแทงไม่โดนวะมันไม่เข้ามือไม่เข้ามือ
绝不饶恕，受死吧！
ไม่เข้ามือเลยวะไม่เข้ามือวะ
把路让开！
โอ้ไม่เข้ามือเลยวันนี้ โอ้โหลูกน้องผมฆ่าหมดเลย เย้ผมไม่ได้ฆ่าเลย อ้าวเป็นทหารราบแล้วเนี่ย โถจบจัด นี่หมวกดี ลูกน้องลูกน้อง ใครยังบ่มีหมวกมั่ง มีหมวกดีๆเนี่ยเอาโอ้โหเอาเก่งๆไม่พอ มันดูดิ ไปนี่ ฮะ โอ้สแตง9นี่ปะ เฮ้ยใส่ลายนี่วะ 7 6 4นี่ใส่ของดี นี่เฮ้คนมา3แล้ว เห็นไหม มาเป็น ช่องเก็บของ มาสักหนึ่ง ทำการเผาหมู่บ้าน โดยโอ้โหเราไม่ทันแล้ว เราเริ่มมายึดเมืองแล้วเนี่ย รีบปล้นแล้วเผามัน โตเกียมหมู่บ้านพิงหยวนถูกปล้น ของดีๆทั้งนั้น มีวัวด้วยโอ้โหวัว7ตัว ตามมา ตามมาพี่วัวตามมา เข้ามาฝากกดใครมาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ1,100ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยขนมปังจะขายทำไม ขายดีๆขนมปัง 1,300ไปร้านหมา 500 700 บาทไม่ได้ อันเกาะ มีเกาะดีๆสักตัวนะ
เล
ครับแล้วก็ขาย
ทำเลตั้งพันเลย
109ราคาอาวุธอุ้ย ดาบ27ธรรมดา32ว่ะ ไม่กระบี่อะไรวะเนี่ย 1,500 1,400ผมชอบนี่แบบ ขอซื้อได้ไหมล่ะ พวกไส้พวกอะไรพวกเนี้ย ขายไป พวกปลาเราเก็บไว้ ปงนมปัง เอาก่อน ทำแหละอัวให้หมดเลยทุกคนปั๊บปั๊บปั๊บ2ตัว มาลงเตรียมก่อน เฮ้ย ตาดีอยู่นะเนี่ย นี่ใครวะเนี่ย โอ้ทหารเต็ม ลูกน้องหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่ เฮ้ยไอ้นู่นเหมือนจะใช่ป่ะ เฮ้ยลูกน้องลูกน้อง ใช่ไหม ไม่เอ่ย ใช่ เย้ น้องหญิงลูกน้องหญิง มาเขาคุยหน่อย นี่ดาบดีๆ ใส่ไม่ได้ โอเค แค่นี้ก็เทพแล้ว เป็นไอ้นี่มันไม่ใช่ป้อม วนเซี่ยวเข้าร่วม โอ้ เขาเริ่มจากไอ้นี่กันแล้วนะเนี่ย เขาเรียกไง พันธมิตร ต่อต้านตั้งโต๊ะ เกาะ 4,000 อาวุธมีอะไรดีๆไหมนะ อุ้ยนี่ธนูอ่ะ ไม่อันนี้เท่ โตโคตรเท่ผมขอซื้อใช้ ไป เราไปลุย ไม่มีโจรเลยวะตอนนี้ อาวุธยาว มีโจรไม่น่าอย่างนี้มีโจรไม่น่า เปิดให้140 กว่าตัว โจรภูเขา บอกมึงถึงเวลาตายแล้วไอเดียราชาน โอ้โห ดาบฟันโคตรยาก โอ้โหให้ฟันหน่อยไม่ได้ไง อุ้ยผมอยู่ โอ้ ดีดาบดีดาบดี โอ้ ไม่โดนได้ไง เฮ้ยผมดีจัง อุ้ยแรงด้วย เฮ้ย ทวนอันนี้ดี ง้าวเนี่ย แหมง้าวของกวนอู ต้องหาง้าวของกวนอูมาใช้แล้วจังหวะนี้ นี่ฮี่ทหารมาโจโฉ โคตรเยอะ เฮ้ย โลดีนะ มา อะไรวะเนี่ยโค้นเหรอ ไอ้พวกคอนตุ้ม ถ้าเราจะบุก ป้อม ผมยังไม่พร้อมอ่ะ ตอนนี้เวลเท่าไหร่ เวล6ถ้าเกิดเราเริ่มตั้งตัวเป็นใหญ่ได้มันก็ น่าดี ลองมา นี่เรามีคน เรายังไม่มีเกาะดีๆเลย ขอไปสักหมู่บ้านเลย ให้ความช่วยเหลือแต่พันธมิตร ลุยไปเลย โลโคใจอ่ะบางใต้ตามาก โอ้ โคตรโหด เฮ้ย อาหารดีว่ะ ถ้าขอได้หรือไม่ อ๋อเราคิดอะไรออกแล้ว ถ้าเกิดเราจะบุกเมืองใช่ไหม เราไปต้องไปตั้ง เจ้าหน้าที่แบบมีฝีมือ เราจะ ต้องเผา หมู่บ้านเพื่อหาทรัพย์สิน ต้องหา ทอง ล็อตนี้ ราคาดีนะเนี่ย เหล็ก โอ้วัว7ตัว ตามเข้ามา เข้าไปทำแล้ว ข้าขอโทษ วัวผมหายไปใช่ไหม ช่างมันเถอะไม่เป็นไร 900ขายได้มั้งเนี่ย วัวพันฝา ร้านมา มี 2,000 แล้วเหรอ ร้านมา500ร้านเกาะ มีเกาะเทพๆมา วิ เกาะนี่มันเท่นะเนี่ย เท่ อะไรวะ หมวก54จะต้องเสีย 4,000 เหรอ ออกไหมนะ เสีย 2,000 โอเคพอได้ยกเขาลงเตรียม เราต้องหาลูกน้องที่ฝีมือดี อันนี้ใคร นักเรียนปริจร เรียกค่าไทย เดี๋ยว เราต้องหาแบบ พวกมีฝีมือดีสักคน เป็นเมืองซินดู เข้าลงเตรียม เฮ้ย เจ้าคือใคร อย่าบอกนะเจ้าคือแม่ทัพนะ มันไม่จริงใช่ไหม ข้าขอดู โอ้โหเอ้ย ตัวกากาก ไปที่เจียเซียน ผมจะหาไอ้พวก mercenary ไอ้ตัวนี้ก็ดีอยู่นะ mercenary เนี่ย
มันไม่สนุกอะไรเนี่ยสนุก เบียร์
สองตัว นี่ใครพ่อค้าขายตำรา เราก็หาเกณฑ์ไปก่อน มี48ตัวละ นี่ใครวะเนี่ย เฮ้ยจูโล่ง ข้าชื่อจูโล่ง ข้าไปแล้ว จูโล่ง ป้อมนี้มีเท่าไหร่200ฝา120ตัวเนี่ย ถ้าเปิดให้อ่ะ เปิดให้140เอานู่นดีกว่า120ตัว นู่นไทยหวนไทยหวน ท้าประลอง เตรียมบันไดพาดกำแพง ลองนอนลองก่อน เพื่อสู้ได้ แม่แค่ออกมาแล้วก็ไปเผาหมู่บ้าน แล้วก็ซื้อทหารดีๆ เพื่อทำการโจมตี โอ้ ป้อมนี้บุกยากอยู่นะเนี่ย พวกเราจะไม่ตายกันใช่ไหม โอ้ฝั่งตรงข้ามมี80ตัวแล้วมี40ตัว ไหวไหมวะ ผมว่าไม่ไหววะ ผมเลยดูลูกน้องผมแต่ละคนขึ้นไป <coughs> สู้ต้องสู้ <coughs> โอ้โหตายแล้วยังไม่ทำอะไรเลย โอ้แข่งจัดว่ะ โอ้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 
绝不饶恕，受死吧！
โอ้โอ้โอ้
把路让开！
โอ้ตายหมดแล้ว โอ้ โอ้ลูกน้องผมเหลือ30ตัว ผมไม่อยากจะเชื่อกับการ จะสู้ยากอยู่นะมันแบบมันตึงจัดอะ กองทัพคุณถูกพบเห็นโดย ไทหวน เฮ้ยข้างนอกก็ตีข้างนอกเลยว่ะ เอาดิเอามาตีข้างนอกก็ดี อย่างน้อยเราก็แพ้ แค่โดนจับแล้วเราก็ออกไปใหม่ โอ้ โอ้ โอ้โห ยากยากยาก เอ้า โดนจับ โอ้จบจับ โอ้โหเอ้ย หมดตัวเลย น้องผมโดนจับ ตัวเอ้ย โจก็ตีผม
去死！
โอ้โห
别挡路！
ผมว่าโดนจับอีกแล้วมั้งนี่ช็อตนี้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันสู้ยากอยู่นี่ ฆ่ามันเลย
把路让开！
มีบล็อกมีบล็อก
看我三步之内取你小命！把路让开！
นี่ผมคนเดียวเก็บหมดกองทัพอะ
绝不饶恕，受死吧！绝不饶恕，受死吧！
ไปไหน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  ไปไหน ไม่โดน
绝不饶恕，受死吧！受三步之内，取你小命！
3步之内，取你小命！
เอานี่ไปไหนนี่ไปไหน ไปไหน ไป อืม อ่า อ้าว วัดโทเอ้ย นี่กันแบบนี้ได้ยังไง
หมูนี่เลย
วัดโท
ไว้ตีไว้ดิ กินน้ำทั่วเลย
หนีไปแล้ว
银子，我要银子。
มีแต่คนตีผมมาตอนนี้ อยากจะบ้าเลย
ถ้าปีประมาณ
แล้วตอนนี้มาผมขาหักไปแล้ว ดึงดังดุงดิ่งเลยขาหัก โอ้โดนฟันดีเดียวขาหักเลยมาผม
นั่งกองเลยนะ
ตายหนึ่ง ตายสอง เอ้ยจะ triple kill เฮ้ยจะไปไหน น้อง พ่อมาช่วยแล้ว โอ้ ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันนี่ละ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 มันนี่ละมันนี่ละ สับหัวหัวแตก อ้าวมีหนี มานี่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  โอ้โหแล้วม้าผมวิ่งช้าด้วยดิ เมื่อกี้มึงทำอะไรกูมึงตีกูเหรอ งั้นไปตาย สา ไปตายซะ อย่าตีผมเข้าใจไหม ในวันที่ผมอ่อนแอ คุณก็มาทำร้ายผม แต่ตอนนี้พวกคุณน่าจะเข้าใจ ในสิ่งที่ผม สื่อแล้วใช่ไหม ก็ สำหรับ part นี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว part หน้าผมมา stream นะครับทุกคน สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะครับ